ที่เขาจะถ่ายรูปเก็บรายละเอียดไว้ว่า
กสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ คลิปนี้นะคะก็ชมบรรยากาศนะคะในการทำงานของทีมช่างนะคะ ก็ทีมช่างก็กำลังทำซุ้มดอกเฟื่องฟ้าให้น้องมนนะคะ ก็จะทำเป็น ซุ้มที่จอดรถนะคะ ก็จะสามารถจอดรถได้ประมาณ3คันนะคะ ในซุ้มนั้นนะคะก็จะมี3ล็อกพอดีนะคะ3ล็อกก็จอดรถได้3คันนะคะ แล้วที่ซุ้มนั้นน้องมนก็จะปลูกดอกเฟื่องฟ้านะคะ หลากสีนะคะ ก็จะมีสีขาว สีชมพู สีชมพูอ่อนอมขาวๆ สีขาวอมชมพูนะคะ แล้วก็สีแดง แล้วก็สีส้ม แล้วก็สีชมพูหางกระรอกนะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ สีอะไรอีกอ่ะ มีหลายสีนะคะ เดี๋ยวตอนปลูกน้องมนจะอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ อันนี้อธิบายแค่คร่าวๆนะคะ ก็คือส่วนบริเวณด้านหน้าฝั่งขวานะคะ ตรงที่ช่างเสื้อเหลืองอยู่นะคะ ตรงที่ช่างเสื้อเหลืองอยู่ตรงนั้นก็น้องมนก็จะปลูกเป็นเสาวรสนะคะ เสาวรส สองฝั่งนะคะ ฝั่ง ตั้งแต่ล็อกแรกนะคะ ไปถึงล็อกที่3นู่นนะคะ ก็จะปลูกเป็นเสาวรสนะคะ ให้มันเลื้อยไปถึงล็อกที่3นะคะ ส่วนด้านหลังที่อยู่ตรง ช่างเสื้อเหลืองมาตรงนี้นะคะ คือฝั่งซ้ายเนี่ย ตรงช่างเสื้อเหลืองมาอยู่ตรงฝั่งซ้ายเนี่ย ก็จะปลูกเป็นเฟื่องฟ้านะคะ เฟื่องฟ้าก็จะปลูกเป็นแถวละสีนะคะ แล้วให้ดอกเฟื่องฟ้ามันเลื้อยลงมาตรงบริเวณข้างหน้านะคะ ให้มาจดกันกับต้นเสาวรสนะคะ ก็ซุ้มนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเสาวรสให้น้องมนได้เจ็บกิน แล้วก็จะมีทั้งดอกเฟื่องฟ้าหลากสีสันให้น้องมนได้ชม สวยๆนะคะ งามตานะคะ หลากสีสันนะคะแถมยังสามารถบังแดดนะคะ เป็นร่มบังแดดนะคะ เป็นเงาบังแดดให้รถ ได้จอดได้อีกนะคะ ก็เจ็บกินได้ด้วยเสาวรสนะคะ FC ก็จะเป็นซุ้มจอดรถ นะคะ ที่ เพอร์เฟกต์มากๆเลยนะคะ FC ก็ ปอกท่อนี้จริงๆแล้วน้องมนต์สั่งมาไว้ปลูกนะคะ ปลูกมะละกอนะคะ ปลูก มะละกอแล้วก็มะนาวแล้วก็ ส้มโอ แล้วก็จะปลูกฝรั่งเพิ่มอีกนะคะ ปลอกท่อนะคะ แต่แล้วในที่สุดนะคะ ปลอกท่อที่น้องมนต์เอามาปลูกต้นไม้มันก็กลายมาเป็น ตอหม้อนะคะ ก็คือกลายมาเป็นตอหม้อของเสา โครงจอดรถนี้นะคะ ก็ ช่างบอกว่าขอยึดเลยแล้วกันนะ ขอยึดมาเป็น ตอหม้อลงจอดรถเลยแล้วกัน ถ้าจะปลูกก็สั่งมาปลูกใหม่ก็แล้วกันนะ ขอยืมมาใช้ก่อนประมาณนี้นะคะ ก็เลยต้องไปเอาปลอกท่อของน้องมนเนี่ยมาทำเป็นเสาตอหม้อนะคะ เทปูนนะคะ เทปูน ไม่งั้นมันก็จะ เวลาลมพัดมันก็จะโยกไปโยกมาใช่ไหมคะ FC มันก็จะไม่แน่นหนาถาวรเนาะ ก็เลยต้องเอาปลอกท่อเนี้ยมาเทเป็นตีนเสานะคะ เป็นตีนเสาตอหม้อนะคะ ใส่ไม้นะคะ ไม้ อันนี้ก็เป็นไม้นะคะ ไม่ใช่เสาปูนนะคะ เป็นเสาไม้นะคะ เอาเสาไม้มาทำเป็นเสานะคะ ไปทำเป็นโครงนะคะ น้องมนต์ก็ประหยัดตังค์ขึ้นไปอีก เพราะว่าเหล็กมันแพงค่ะ FC เอาเหล็กมาทำมันแพงมาก ก็เลยต้องเอาไม้นะคะ ไม้ชาวบ้านถูกๆนี่แหละนะคะ มาทำนะคะ เป็นเสา แต่เราเทเสา เราเทตอหม้อนะคะ เป็นปูนให้มัน คงทนแข็งแรงนะคะ รับน้ำหนักได้นะคะ ก็ ปลอกท่อปลูกต้นไม้ก็กลายมาเป็นตอหม้อเสาลงจอดรถแล้วนะคะ FC ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้น้องมนต์ก็จะลงมือปลูกนะคะ ลงมือปลูกดอกเฟื่องฟ้านะคะ แล้วก็ต้นเสาวรสนะคะ ในซุ้มจอดรถนั้นนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ FC กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมนแอดชัย แล้วก็แป้งร่ำถุงทองออมเงินนะคะ ให้เด็กๆได้มีค่าอาหารนะคะ น้องมนกับแอดชัยก็ได้มีกำลังใจนะคะ ทำคลิปต่อไปนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็จะปลูกหลายอย่างนะคะ FC เดี๋ยวน้องมนก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าทำอะไรบ้างนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ดูช่างทีมช่างทำงานวันนี้มีความสุขมากๆเลยนะคะทำไปเต้นไปนะคะ FC ทำงานทั้งเหนื่อยทั้งแดดทั้งร้อนนะคะ แต่ทีมช่างก็ยังมีอารมณ์นะคะทำไปเต้นรำไปโอ้โหสนุกสนานจริงๆเลยนะคะ มีความสุขแบบบ้านๆนะคะ FC คือทีมช่างนี่ทำงานแบบไม่เครียดเลยนะคะ ก็เป็น ทีมช่าง ครอบครัวเดียวกันเนาะครอบครัวพี่น้องนะคะ ครอบครัวพี่น้องกันบ้านใกล้เรือนเคียงกัน ลูกหลานก็มาช่วยกันทำนะคะ ก็เลยดูอบอุ่นอบอุ่นเนาะทำไปหัวเราะไปนะคะ แล้วก็เต้นรำไปสนุกสนานนะคะ ไม่มีความเครียดนะคะ มันก็ลืมความเหนื่อยล้าลืมความร้อนไปเลยนะคะ FC ก็ดูแล้วก็มีความสุขตามนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ชมคลิปจนจบคลิปนะคะ ค่ะแป้งร่ำก็รอพ่อแล้วนะคะ ได้เวลาเที่ยงกว่าๆแล้วนะคะ พอเที่ยงกว่าๆนางก็จะมายืนรอพ่ออยู่โพนไม้นี้นะคะ โพนไม้นี้แหละคือตัวเจ้าปัญหานะคะ เจ้าปัญหายังไงนะคะ คือโพนไม้เนี้ยมันสะสมไข่เห็บและลูกเห็บค่ะ FC เห็นทีมช่างเขาเล่าให้ฟังว่า โพนไม้ที่อยู่กลางทุ่งนาแบบนี้ มันเป็นแหล่งฟักไข่ของพวกเห็บป่านะคะ เห็บที่อยู่ตามป่าหญ้าตามนาพวกนี้ มันก็จะฟักไข่อยู่ตามโพนพุ่มไม้ เพราะว่าโพนพุ่มไม้เนี่ยมันมีความชื้นนะคะ สามารถทำให้เห็บเนี่ยมันฟักไข่ได้แบบสบายๆเลย เพราะว่าเห็บป่านี่มันชอบความชื้นในดินนะคะ ดินตรงไหนที่มีความชื้นเย็นๆเนี่ยเห็บมันจะไปฟักไข่อยู่ตรงนั้นนะคะ FC แล้วสาเหตุนี้แหละที่แป้งร่ำติดเห็บมาเต็มตัวนะคะ ก็คือนางชอบไปยืนแล้วก็ไปนอนอยู่ใต้โพนร่มไม้นี้นะคะ นางก็เลยติดเห็บมาเพียบค่ะ FC นะคะ ก็ ช่วงนี้นางก็ ใกล้เที่ยงใกล้จะเข้าบ้านนางก็จะยืนรอพ่ออยู่ตรงนี้นะคะ ก็สงสารนางนะคะ นับจากวันนี้ต่อไปไม่ให้นางลงไปกลางทุ่งอีกแล้วค่ะ ให้นางอยู่แต่ในบ้านนะคะ เดี๋ยวจะหาหญ้าหาฟางให้นางกินนะคะ ไม่ต้องลงไปกลางทุ่งแล้วนะคะ สงสารนางนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบเลยนะคะกับขอบคุณ FC ทั่วโลกที่เมตตาเข้ามารับชมและเมตตาเด็กๆนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกทุกท่านค่ะกับสวัสดีค่ะ